สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาเที่ยวบ้านไร่นายรุ่งที่ ด่านมะขามเตี้ยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆของบ้านไร่นายรุ่ง วันนี้คนก็พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามของ บ้านไร่นายรุ่งนะครับ บริเวณของเขาทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ จุดที่คนถ่ายภาพกันมากๆนี่ก็น่าจะเป็นจุดเนี้ยครับ เขาเรียกอะไรนะ กิ่งไม้แห้งย้อมสีครับ นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรนะทุ่งทานตะวันใช่ไหมครับ ทุ่งทานตะวัน นี่ก็เป็นทุ่งทานตะวัน นะครับทุ่งทานตะวัน เป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายภาพกับอดอกทานตะวันมากๆเลยนะครับจุดนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับก็ทำถนนเป็นทางเข้าไว้ เห็นภาพเห็นภาพแจ่มๆอย่างนี้นี่โอ้โหแดดร้อนน่าดูเลยนะครับ ดูท้องฟ้าไม่ค่อยมีเมฆเลยเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะครับภาพที่ออกมาสวยๆแสงเยอะๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องร้อนเป็นธรรมดา <laughs> ต้องแลกกันนะครับ สังเกตดูดีก็แต่ละจุดนี่เขาก็จัดซุ้ม นะครับจัดสถานที่เป็นสถานที่สำหรับถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวครับ มีสถานที่เป็นจุดๆๆๆของเขานะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่ง คนจะมาถ่ายภาพจุดนี้เยอะนะครับ อืม นี่เป็นจุด ถ่ายภาพในมุมกว้างนะครับ ด้านหลังนู้นก็เป็น ไร่อ้อยนะครับ แล้วก็มี บ้านพวกฮัทนะฮะ ทรงสวยๆครับ บ้านไร่นะครับลักษณะของเป็นเป็นบ้านไร่ ฝั่งนี้ทานตะวันไม่ค่อยออกนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ กลางไร่ทานตะวัน กลางทุ่งทานตะวันเห็นไหม เราก็ยืนอยู่กลางทุ่งทานตะวัน อันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศ ของตัวของผู้ถ่ายทำนะครับ ที่อยู่กลางทุ่งทานตะวันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ แดดแรงมากเลยนะครับ อยู่กลางทุ่งทานตะวัน <laughs> ไม่ได้ใส่หมวกมาด้วยนะครับ หาหมวกไม่เจอ นะครับ ก็ดูภาพ หลังกล้องนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดอกทานตะวัน ดอกนี้ก็จะสู้แดดดีนะครับ เป็นดอกไม้ที่เขาเรียกดอกทานตะวันทนทานต่อแสงตะวันนะครับ นี่คือที่มาของชื่อเขานะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งทานตะวันของ นายรุ่งนะครับนายรุ่ง สังเกตดูให้ดีก็จะมีมุมต่างๆเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆมุมต่างๆเยอะเลยนะครับอ่า <laughs> อันนี้ก็เป็นจุด <laughs> ป้ายจอดรถนะครับ สามล้อก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชิงช้า เห็นไหมครับ โล้ชิงช้าของบ้านไร่นายรุ่ง นะครับ อ่าก็สวยๆงามๆเห็นไหม เดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อนะครับ นี่ก็จะมีอ่าคล้ายๆกับว่าเป็นที่พัก หลบแดดนะครับ แล้วก็มี ที่นั่งพักผ่อนรับลม แล้วก็รับประทานอาหารด้วย นะ ก็เป็นพวกอะไรเอ่ย พวกกาแฟนะฮะ เครื่องดื่มเย็นๆ นี่เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าเรามา ในที่ร้อนๆอย่างนี้นี่นะครับ เดี๋ยว ขอสต็อปชั่วคราวครับ เพราะว่าเพลง ที่ทางอ่าที่ทางไร่เขาเปิด เดี๋ยวทำให้เราติดลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่ง นี่มี กาแฟเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น บ้านไร่เดลุงเมนูของกาแฟเครื่องดื่มเย็นๆที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวแดงโซดาหนูทำสองี
ม เมนูเยอะแยะเลย ชาเขียวชาไทย กาแฟสดไอ้กาแฟเย็นโทษครับ ตามเมนูนี้เลยนะ อันนี้ก็มี ก็เรียกอะไรอะ เม็ดทานตะวันเนาะ อันนี้เป็นเม็ดทานตะวันครับ เม็ดทานตะวัน มาม่าไว้ทานเล่นก็มีนะครับ นี่ก็ชงชานะครับ น่าทานมากเลยครับ ชงชาเห็นไหมครับ มีเครื่องดื่มเย็นๆบริการเพื่อนๆแฟนๆรายการมาเที่ยวก็ ร้อนๆก็หลบร้อนมานั่งในซุ้มนี้นะครับ สั่งเครื่องดื่มเย็นๆไปทานกันระหว่าง รอคนที่กลับจากถ่ายรูปนะครับ
ชาไทยของพี่เขานู่นหนูชาไทย ค่ะชาไทยพี่เขาได้ยังจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่รีบไม่รีบ อ่าอันนี้ชาไทยเราก็ได้แล้วนะครับ ที่แห่งนี้เลยนะครับ บ้านไร่นายรุ่ง อ่าตอนนี้เราก็ไปถ่ายภาพจากกลางแจ้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ รอหมู่คณะที่เขากำลัง หมู่คณะที่เขากำลังเก็บภาพอยู่ในทุ่งทานตะวัน <laughs> นะ เป็นผู้เฒ่าแล้ว เจออากาศร้อนขนาดนี้สู้ไม่ไหว หลบเข้ามาในร่มนี้ก่อน เพื่อนเพื่อนแฟนๆรายการนะครับ หากมีโอกาสผ่านมาที่ด่านมะขามเตี้ยนะครับ จุดนี้นะครับ ก็คือบ้านไร่ นะครับ ก็หาโอกาสมาถ่ายภาพ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของทุ่งทานตะวัน นะฮะอย่างที่เราได้ถ่ายทำมาลงในรายการแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดลูกกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องรายการด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ นะครับ มีความสุขตลอดปีใหม่ และก็ตลอดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ